ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลขใบอนุญาต สี่เก้าห้าทับหกหก ครับ วันนี้มาที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอนาคูนะครับมาที่สถานีตำรวจภูธรนาคู มาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับในคดีที่ทำให้เสียทรัพย์นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองฝ่ายทั้งผู้เสียหาย และคู่กรณีรวมทั้งผู้นำหมู่บ้านด้วยนะครับมาในวันนี้ท่านร้อยเวรเจ้าของคดีก็อยู่ด้วยทั้งสองฝ่ายตกลงด้วยกันด้วยดีนะครับให้อภัยซึ่งกันและกันโดยไม่คิดมูลค่าค่าเสียหายโดยไม่คิด ค่าสินไหมทดแทนนะครับต้องขอบคุณทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามถ้าพี่น้องได้พบเห็นคลิปนี้นะครับในการไกล่เกลี่ยตามพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองไกล่เกลี่ยได้ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับวันนี้เราไกล่เกลี่ยในชั้นงานสอบสวนนะครับชั้นงานสอบสวนมีหกฐานความผิด ไม่ว่าจะเป็นการชนมุนต่อสู้บาดเจ็บถึงตายลักทรัพย์หมิ่นประมาท รวมทั้งประมาทบาดเจ็บตามมาตราสามร้อยด้วยนะครับนี่คือไกล่เกลี่ยในชั้นงานสอบสวนแต่ในชั้นสกชหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนประจำโรงพักนั้นไกล่เกลี่ยได้ทางแพ่งด้วยนะครับอาญาด้วยส่วนอาญาในชั้นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนก็จะไกล่เกลี่ยความผิดและหูโทษเจ็ดฐานความผิดรวมทั้งคดีอันยอมความได้อัตราโทษไม่เกินสามปีส่วนคดีทางแพ่งนะครับไกล่เกลี่ยแนวเขตที่ดินแบ่งปันกันไม่ถูกต้อง รวมทั้งทุนทรัพย์ตามสัญญาต่างๆที่ไม่เกิน ห้าแสน บาท หากเกิน ห้าแสน บาทก็สามารถไปไกล่เกลี่ยที่ยุติธรรมจังหวัดในไกล่เกลี่ยภาครัฐด้วยอีกคดีหนึ่งที่พี่น้องจะมาใช้บริการในศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนได้ก็คือ คดีมรดกนะครับในเรื่องจากการมรดกถ้าหากว่าท่านเดือดร้อนอย่างไรนะครับสิ่งที่ช่วยเหลือท่านได้ก็คือศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนใกล้บ้านท่านและศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตามโรงพักทั่วประเทศและไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนขึ้นอยู่กับฐานความผิดนะครับข้อสำคัญในการไกล่เกลี่ยทุกชั้นไม่ว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนหรือไกล่เกลี่ยชั้นพนักงานสอบสวนไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นการบริการยุติธรรมรากหญ้าให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงวันนี้มาที่สถานีตำรวจภูธรนาคูต้องกราบขอบพระคุณร้อยเวรเจ้าของคดีท่านร้อยตำรวจเอกบรรจงชลชี และท่านผู้กำกับหัวหน้าสถานีพันตำรวจเอกทิติพงศ์อนุพงศ์พิพัฒน์นะครับทั้งสองท่านอำนวยความสะดวกในการไกล่เกลี่ยได้อย่างดีพี่น้องประชาชนเข้าถึงยุติธรรมรากหญ้าได้อย่างทั่วถึง พี่น้องที่เคารพครับถนนทุกเส้นมีทางตันก็มักมีทางออกเสมอปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขหากพี่น้องไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะนำความยุติธรรมมาฝากพี่น้องทุกท่านให้ทั่วถึงกราบขอบพระคุณครับ
Sorry ass D J.